สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านบ้านๆค่ะ วันนี้นะคะแม่บ้านก็รับต้นไม้เข้าบ้านอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะพาเพื่อนๆมาแกะนะคะ ว่าเขาคือต้นอะไร นี่เขาก็เล็กกระทัดรัดน่ารักอยู่นะคะ แต่แม่บ้านเห็นใน ในรูปอะมันเหมือนจะใหญ่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้มงคล เอา พอดีแม่บ้านไม่ได้หยิบคัตเตอร์มา โอเคค่ะ โอ้ ข้างในเขาทำเอาไว้เป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาคือ นางกวักด่างค่ะเพื่อนๆ เป็นไม้มงคลเช่นกันค่ะ นางกวักด่าง แม่บ้านอยากได้มานานแล้วอะ แล้วแม่บ้านเห็น อันนี้ก็ แม่บ้านก็เลยซื้อมานะคะ สั่งซื้อมา ตอนนี้ <coughs> ราคานางกวักด่างราคาตอนนี้ค่อนข้างแพงนะคะ หลัก พันหลายพันเลยอะหลายใบก็หลายพัน เนาะไซส์นี้ก็ หลายพัน หลักหลักพันนะคะพันอัพพันห้าพันหก มันแล้วแต่ความด่างนะคะ เพื่อนๆไม้ด่างจริงๆแล้วว่าไม้ด่างอ่ะมันบอกราคายากนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเออทักเข้ามาถามราคากับแม่บ้านเนาะบางทีได้รูปต้นไม้มาแล้วก็ถามว่าราคาประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือมันตีราคายากค่ะเพราะว่า เออบางอย่างอ่ะความด่างของเขาอ่ะเขาก็มีแล้วเจ้าของเขาอ่ะอยากจะตั้งราคาเท่าไหร่เขาก็ตั้งได้นะคะเพราะว่าคือบางคนอ่ะก็ไม่อยากขายอย่างแม่บ้านเองอ่ะบางต้นอ่ะที่แม่บ้านมีแม่บ้านก็ไม่ค่อยอยากขายยิ่งเขาออกเปิดด่างออกมาสวยๆอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าเราก็เก็บทุกต้นมันไม่ไหวอะเนาะเพื่อนๆ <laughs> สมบัติผัดกันชมค่ะ อืม ก็อันนี้ก็เป็นไม้มงคลนางกวักนะคะ แล้วก็เขาเป็นนางกวักด่างด้วยค่ะเพื่อนๆ <coughs> เขาเป็นไม้แบบ เขาเรียกว่าอะไรไม้วางข้อนะคะเพื่อนๆเนาะ ไม้หั่น ไม้หั่นตาวางข้อนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ คือเขาเปิดมาคือค่อนข้างสวยเลยนี่ โอเคค่ะเพื่อนๆ <laughs> สำหรับคลิปนี้แม่บ้านก็มีมาอัปเดตแค่นี้นะคะ นี่คือสมาชิกใหม่ค่ะ นางกวักด่าง <laughs> อันนี้สำหรับคนที่ค้าขายอ่ะแม่บ้านแนะนำว่าควรจะมีเนาะ ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นต้นกวักมรกตนะคะ แล้วก็ต้นนางกวักนะคะ อาจจะเป็นแบบด่างหรือไม่ด่างก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ถ้าใครชื่นชอบแบบด่างก็ลองหาซื้อมาสะสมกันดูนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้แม่บ้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ